สวัสดีครับวันนี้บริษัท ThaiReefer จะมาสอนวิธีการ เดินเครื่องทำความเย็นนะครับหลังจากที่ท่านท่านลูกค้านะครับได้รับตู้คอนเทนเนอร์แล้ว เราก็มาดูว่าเอ๊ะเราจะจ้ำไฟกันยังไงนะครับเริ่มแรกก็เป็นการแนะนำง่ายๆเลยเราก็ไปหาตำแหน่งของสายไฟก่อนว่าสายไฟของคอนเทนเนอร์เนี่ยก็จะอยู่ด้านซ้าย นะครับอ่าเดี๋ยวทีมช่างเขาจะ จับให้ดูนะครับ นี่ครับนี่คือลักษณะของสายไฟอยู่ด้านบริเวณนี้นะครับแล้วก็ปกติตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยก็จะมี power plug เนี่ยเราเรียก power plug สีแดงๆนี้นะครับก็จะมีสี่ขาสังเกตได้ว่าจะมีขาใหญ่อยู่ขาหนึ่งนี่เป็นขา เขาเรียกขา ground หรือขา neutral นะครับสายไฟที่อยู่ที่ตู้เนี่ย ปกติ minimum นะครับก็อยู่ประมาณสักสิบห้าเมตรโดยประมาณนะครับบวกลบเราก็สามารถที่จะลากสายไฟเนี่ยไปยังจุดที่เราเตรียมไฟไว้นะครับ กรณีที่เราจะต้องจ้ำไฟจาก circuit breaker โดยตรงนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องถอด power plug ออกก่อนซึ่งก็วิธีการถอดเราก็จะแนะนำเลยครับในขั้นตามขั้นตอนนี้เลยเราค่อยๆคลาย นะครับ ตัวรัด ออก นะครับแล้วก็ที่ power plug สังเกตได้ว่าจะมีน็อตอยู่สองตัว นะครับเดี๋ยวเราจะคลายน็อตตัวนี้ออกแล้วเราก็จะเห็น อ่า เดี๋ยวเราจะปลดออกทุกเส้นเลยนะครับ คลายน็อตออก แล้วเราก็จะ ได้สายไฟอยู่มีทั้งหมดสี่สายนะครับมันจะมีสี ที่เราเห็นทั่วๆไปของตู้จะมีสีดำสีน้ำตาล สีเทาแล้วก็ สีเขียว นั้นจริงๆเราไม่ต้องสนใจเราสนใจแค่สีเดียวก็คือสีเขียวซึ่งตัวนี้เราต้องต่อเข้ากับ neutral เท่านั้นคือสีเขียวและที่เหลือก็เป็นสายไฟสำหรับ จ้ำเข้าที่ circuit breaker นะครับสามารถสลับสลับสายได้สลับขั้วได้ยกเว้นสีเขียวเท่านั้นนะครับย้ำยกเว้นสีเขียวนั้นที่จะต้องต่อเข้ากับ neutral มีการต่อนะครับถ้ากรณีที่เรามีหางปลาเราสามารถ เอามาใส่ที่สายนะครับเพื่อเวลาจ้ำเบรกเกอร์เนี่ยก็จะได้จ้ำง่ายแล้วก็มาตรฐานแต่ถ้ากรณีไม่มีก็สามารถใช้สายไฟเนี่ยจ้ำเข้าไปที่เบรกเกอร์ได้เลยนั่นเดี๋ยวเราลองมาต่อกันแบบมาตรฐานเลยนะครับอุปกรณ์เราก็จะมีคีมย้ำนะครับหางปลาสลิปเอ่อที่ใช้สำหรับ ย้ำสายไฟนะครับวิธีการย้ำก็ง่ายๆครับย้ำไปหมดเลยฮะ สามเส้นย้ำได้หมด ตอนนี้สาย neutral สีเขียวนะครับอย่าลืมเลยว่า neutral สีเขียวเนี่ยอันนี้ที่เราไม่ได้ย้ำเพราะว่าหนึ่งเราจะเอาไปพันกับ สาย neutral ที่ circuit breaker แต่ถ้ากรณีที่เขามีเป็นขั้วเนี่ย เราก็อาจจะย้ำหางปลาได้แล้วก็ใช้วิธีการขันเอานะครับนั้นเดี๋ยวเราจะไปจ้ำไฟกันที่ circuit breaker เลยนี่คือ circuit breaker เราหาสามารถหาซื้อตามร้านไฟฟ้าทั่วไปนะครับบอกเขาว่าเป็น circuit breaker สามเฟสสามสิบแอมป์สามสิบสองแอมป์มากกว่าสามสิบสองแอมป์ก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะสามสิบสองแอมป์ นะครับซึ่งก็จะมี ขั้วบนนะครับเป็นไฟเข้ารอไว้แล้วนะครับนี่เราต้องเราต้องให้ทางทางลูกค้าเตรียมนะครับแล้วช่างไฟฟ้าเนี่ยเขาจะต่อไฟเข้าข้างบนไว้ให้แสดงว่าพร้อมที่จะใช้งาน ถ้ากรณีที่เราจะจ้ำไฟเราก็จะต้องเอาสายไฟจากตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมาจ้ำเข้าที่ขั้วข้างล่างนี่นะครับขั้วข้างล่างสามขั้วนี้ นะครับพอจ้ำไฟเสร็จนี่คือสาย neutral นะครับซึ่งอาจจะเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวแต่เราจะเอาสายสีเขียวเป็น neutral มาจ้ำกันกับสาย neutral และที่เหลือก็จะเป็นสามเฟสแต่ละเฟสเนี่ยเราก็ใช้สายสลับกันได้นะครับของคอนเทนเนอร์สลับกันได้ถ้าต่อจ้ำเสร็จแล้วเราก็สามารถ on เบรกเกอร์ใช้งานได้งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจ้ำไฟกันตอนนี้เราต้องมั่นใจว่าตำแหน่ง circuit breaker อยู่ในตำแหน่ง off นี่ครับตำแหน่ง circuit breaker อยู่ในตำแหน่ง off ข้างล่างก็จะไม่มีไฟ นะครับเราก็ใช้ไขควงขันนะครับที่เราทำหางปลาไว้ เพื่อเราจะได้เข้ากับขั้วเบรกเกอร์ได้สนิทแล้วก็ได้ถูกหลัก เราก็ขันขั้วด้านล่างให้แน่นนะครับเราย้ำเลยนะครับว่าสีเขียวเนี่ยจะเป็น neutral สายไฟเนี่ยจะเป็นสามสีนะครับสลับกันได้ แล้วส่วน neutral เนี่ยเราก็จะพันเข้ากับ neutral นะครับว่ามีการปอกสายไฟสองด้านแล้วก็พันกันแล้วก็ใช้เทปพันนะครับกระบวนการจ้ำไฟตรงนี้ก็ จะเป็นไปตามนี้หลังจากจ้ำไฟอย่างนี้เสร็จปุ๊บถ้าเราจะเดินเครื่องทำความเย็นเราก็แค่มา on เบรกเกอร์ขึ้น นะครับถ้าสมมติว่าเรามี power plug ตัวผู้ที่ตู้แล้วก็เราก็มี power plug ตัวเมียอันนี้สามารถที่จะเสียบ เข้ากันได้เลยนะครับสิ่งที่เราต้องทำก่อนเสียบปลั๊กก็คือเราต้องไปดูตำแหน่ง circuit breaker นะครับว่าควรจะอยู่ในตำแหน่ง off ก่อนเพื่อความปลอดภัย นะครับนี่คือตำแหน่ง off จากนั้นเราก็มาเสียบ power plug วิธีการเสียบ power plug ง่ายๆนะครับก็จะมีตรงเขี้ยวที่เราเกี่ยวเขี้ยวให้ตรงกันนี่นะครับตรงเขี้ยวอยู่ที่สามนาฬิกาเราก็เสียบเข้าไปเลยเสียบให้แน่นที่สุด ในชีวิตของเรา อ่าเมื่อเสียบแน่นแล้วนะครับ เราจะเดินเครื่องทำความเย็นใช่ไหมครับเราก็ต้อง on ที่ circuit breaker ที่อยู่ที่บ้านเรานะครับที่เราเตรียมไว้ on ได้เลยครับ แล้วเราไปดูที่ตู้กันนะครับหลังจากที่เรา on เบรกเกอร์ที่ที่บ้านเราแหล่งจ่ายไฟแล้วเนี่ยเราก็มาเช็ค circuit breaker ภายในตู้เราก็ต้องเปิดฝานะครับจะมีน็อตสกรูอยู่สองตัวใช้มือขันได้ นะครับ ค่อยๆเปิด เปิดมาปุ๊บ ตำแหน่งเบรกเกอร์อยู่ข้างล่างนะซ้ายมือนี่จะเห็นเลยครับว่า ซี บี หนึ่ง นะครับ ซี บี หนึ่ง สี่ร้อยหกสิบ โวลต์จะมีตำแหน่ง off กับ on ตอนนี้อยู่ในตำแหน่ง off นะครับเลขศูนย์ นะครับนั้นช่างก็จะทำการ on circuit breaker โดยผลักไปอีกด้านหนึ่งในตำแหน่ง on หรือหมายเลขหนึ่งนะครับตอนนี้ ไฟได้เข้ามาในตู้แล้วแต่ว่าเรายังไม่สั่งให้ตู้ทำงานเพราะว่าจะต้องไปเปิดสวิตช์นะครับสวิตช์อยู่ด้านนี้ นี่ครับสวิตช์จะมีอยู่สองตัว S S T นี่คือ start นะครับมีหนึ่งกับศูนย์แล้วก็ เอ็ม ดี คือ manual defrost manual defrost เดี๋ยวเราอธิบายในในครั้งต่อไปนะครับตอนนี้เราจะทำการเดินเครื่องทันทีโยกสวิตช์ขึ้น นะครับสังเกตที่หน้าจอ นะครับไฟเริ่มติดละจะเห็นไฟสัญญาณทุกดวง ติดมาในครั้งแรกนะครับ หลังจากนั้นเราจะได้ยินเสียงพัดลม พัดลมคอยเย็นข้างในนะครับพัดลมคอยเย็นข้างในจะมีสองตัวทำเริ่มทำงานได้ยินเสียงเลยนะครับฟังจากข้างนอกได้ยินเสียง นะครับไฟที่หน้าจอเริ่มขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ set point จะอยู่ที่ลบยี่สิบคืออุณหภูมิที่เราตั้งไว้อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นี่คืออุณหภูมิภายในตู้แล้วเราสังเกตวิธีการทำงานนะครับพัดลมระบายความร้อนจะเริ่มทำงานก่อน นี่ครับพัดลมตรงกลางเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับเหมือนเครื่องปรับอากาศทั่วไป จะเริ่มทำงานเป็น step แรก นะครับ เราก็ได้ยินเสียงลมออกมานะครับจากนั้นเนี่ยลำดับต่อไปก็จะเป็นที่คอมเพรสเซอร์ซึ่งอยู่ด้านล่าง จะทำงานถัดมา อ่าได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับตอนนี้ระบบเริ่มทำความเย็นละ ถ้าเราจะสังเกตอีกทีก็คือสังเกตได้ว่าในขณะที่คอมเพรสเซอร์ทำงานลมเนี่ยจะมีความอุ่นหรือว่ามีความร้อนเกิดขึ้นนั้นเราไปกลับไปดูที่หน้าจออีกทีหนึ่ง คอมเพรสเซอร์ทำงานเนี่ยไฟสัญญาณ cool นะครับสีขาวนะครับ ตัวดวงแรกสุดที่เขียนคำว่า Cool C O L เนี่ยจะติดนี่คือแสดงว่าเครื่องกำลังทำระบบความเย็น นะครับแล้วก็ไฟอีกอันหนึ่งก็คือ supply return ตัวนี้ก็คือเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์ที่วัดอุณหภูมิภายในตู้ นะครับตอนนี้ set point อยู่ด้านซ้ายอุณหภูมิภายในตู้อยู่ด้านขวา ต่อมาเราจะเริ่มทำการ เซตอุณหภูมิหรือตั้งอุณหภูมินะครับโดยวิธีการ ไม่กี่ขั้นตอนง่ายๆนะครับสังเกตปุ่ม keypad ด้านขวามือนี่ครับปุ่มกด จะมีลูกศรขึ้นลูกศรลงแล้วก็มี ปุ่มโค้ดต่างๆแล้วเราจะไม่ต้องสนใจปุ่มอื่นเราสนใจปุ่มสีฟ้าสามปุ่มนี้เท่านั้นเราจะเริ่มตั้งอุณหภูมิโดยการกดลูกศรขึ้นหรือลงก็ได้และสังเกตที่หน้าจอ ในขณะที่เรากดลูกศรขึ้นหรือลงนะครับอุณหภูมิที่หน้าจอก็จะเปลี่ยน อยู่ที่ว่าเราต้องการอุณหภูมิที่เท่าไหร่สมมติว่าเราจะตั้งที่อุณหภูมิที่ลบสิบห้านะครับเรากดไปให้ได้ลบสิบห้าแล้วเราก็ตามด้วยปุ่ม enter อ่า นะครับอุณหภูมิก็จะล็อกอยู่ที่ลบสิบห้าองศานี่คืออุณหภูมิที่เราตั้ง เดี๋ยวเราลองมาตั้งกันใหม่ดูเนาะ ไปที่ปุ่มสามปุ่มนี้ อ่าเราจะกดลูกศรไปตั้งอุณหภูมิที่ ศูนย์องศาก็ได้อ่ะศูนย์องศา อ่าปรับไปเลยครับไม่ต้องเกรงใจ กดไปได้เรื่อยๆ ถ้าขี้เกียจกดทีละครั้งเราก็กดค้างไว้เราก็จะวิ่งเป็นออโต้ไป ศูนย์องศาได้เมื่อไหร่เราก็กด enter นี่ครับการตั้งอุณหภูมิ ง่ายๆแค่นี้เอง เราจะเข้าไปดูในตู้กันนิดหนึ่ง จะได้ยินเสียงพัดลมทำงานอยู่ข้างในนะครับสังเกตได้ว่าจะมีพื้นเป็นทีฟอร์ไปสังเกตลมด้านในได้เลย นะครับลมเนี่ยเขาจะออกจากข้างล่าง นะครับสังเกตได้เลยนะครับนี่ถ้าเรามืออังหรือเอากระดาษมาเราจะเห็นเลยว่าลมเนี่ยออกจากข้างล่าง ตรงนี้เราเรียกว่าลมส่งหรือ supply air นะครับ ต่อไปไปดูลมกลับเมื่อมีลมออกมันก็ต้องมีลมกลับนะครับนี่ลมกลับก็จะ สังเกตได้ก็จะถูกดูดเข้าไป นะครับนี่คือ cycle ของลมก็คือว่ามีลมลมส่งนะครับแล้วก็จะผ่านหมุนเวียนในตู้แล้วก็ดูดกลับด้านบน นะครับ ด้านขวามือจะมีเส้นที่สีแดงๆนะครับเป็นเส้นที่สำหรับบรรจุสินค้าเขาไม่ให้บรรจุสินค้าสูงเกินนี้เนื่องจากว่าจะไม่ให้บดบังลมกลับนะครับเพื่อไม่ให้ลมเนี่ยเกิดการ การอั้นนะครับนั้นสินค้าจะเสียหายได้ตรงนี้มีความสำคัญ พื้น เราจะสังเกตได้เลยว่าพื้นเนี่ยจะเป็นร่อง ที โฟร์ นะครับเวลาเราวางสินค้า เราจะวางสินค้าอยู่ด้านบนนะครับลมจะวิ่งอยู่ด้านล่าง นะครับนั้นจะไม่เกิดอาการบล็อกลมลมก็จะกระจายไปถึงสินค้าได้ทั่วนะครับสิ่งที่สำคัญของพื้นง่ายๆเลยนะครับหนึ่งอย่าให้มีน้ำนะครับถ้าถ้าเกิดน้ำเนี่ยอุณหภูมิถึงจุดเยือกแข็งแล้วเนี่ย น้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งอันนี้แหละจะมาบล็อกลมนะครับอย่าให้มีขยะ ต้องให้สะอาดโล่งเข้าไว้ โอเคเราจะมี option อีกอันหนึ่งก็คือถ้ากรณีลูกค้าต้องการนะครับเราก็สามารถติดตั้งอุปกรณ์ไฟแสงสว่างภายในตู้ได้นี่จะเป็นโคมไฟกันน้ำ นะครับแล้วก็มีสวิตช์กันน้ำตู้ standard เนี่ย จะไม่มีอุปกรณ์ตรงนี้ติดมานะครับเป็นทางเลือกหนึ่งของลูกค้าได้